นะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเย็นๆแบบนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหเป็นยังไงล่ะครับเนี่ยสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดครับเหมือนว่าจะไม่มาประเทศไทยด้วยนะสำหรับโรนัลโดแล้ววันนี้เนี่ยอ้างเหตุผลเดิมครับวันนี้ก็เทซ้อมกับแมนยูเหมือนเดิมเป็นวันที่2แล้วนะครับ ข่าวนี้เนี่ยผมเอามาจากเดอะแอตแลนติกครับสื่อชั้นนำในเมืองผู้ดีเนี่ยบอกว่าคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยปีกประการอ้างเหตุผลเรื่องครอบครัวที่ไม่เดินทางมาซ้อมกับแมนยูในวันนี้เป็นวันที่2แล้วนะครับ สตาร์วัย 37 ปีครับไม่ได้เดินทางมาร่วมลงซ้อมปรีซีซั่นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาด้วยเหตุผลเดียวกันภายหลังแจ้งสโมสรเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่าต้องการย้ายออกจากทีมนะครับ รายงานเนี่ยยืนยันว่าคริสเตียโนโรนัลโดครับจะไม่ได้เดินทางมาที่แคลริงตันในการซ้อมวันอังคารนี้เหมือนเดิมและไม่มีความชัดเจนว่าเขาเนี่ยจะกลับมาซ้อมเมื่อไหร่นะครับ นั่นจะไม่ปีศาจแดงแมนยูเนี่ยมีปัญหาให้ขบคิดอย่างหนักก่อนเดินทางออกทัวร์ประเทศไทยและออสเตรเลียในวันศุกร์นี้ มีหลายสโมสรครับที่ตกเป็นข่าวกับกัปตันทีมชาติโปรตุเกสในตอนนี้นำมาโดยเชลซีไบเยิร์นมิวนิกบาร์เซโลนารวมถึงนาโปลีด้วยนะครับ เหมือนว่าคริสเตียโนโรนัลโดครับวันที่2ก็จะไม่มาซ้อมแล้วนะครับเหมือนว่าจะพูดเกี่ยวกับปัญหาเรื่องครอบครัวเหมือนเดิมนะครับแล้วเหมือนว่าจะไม่มาประเทศไทยด้วยสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับโอ้โหเป็นยังไงกันล่ะครับเนี่ยสำหรับข่าวโรนัลโดตอนนี้ไม่มาซ้อมเป็นวันที่2แล้วนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเย็นครับสวีดัสสวัสดีครับ